ค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำตู้แช่ 2 ระบบนะคะ ก็คือปรับเป็นแช่เย็นหรือแช่แข็งก็ได้ไซส์ใหม่ก็คือไซส์ 31.4 คิวนะคะ หน้ากว้างจากซ้ายไปขวาตรงนี้ก็คือ2เมตร25 แล้วก็ลึกจากหน้าไปหลังนะคะ 75 เซน แล้วก็ความสูง 92 เซนนะคะ จะมีฝาเปิดปิดได้ 2 ฝาแล้วก็ล็อกกุญแจได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านในเลยก็คือจะมีตะกร้าให้ 2 ใบนะคะ เหมือนแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็สามารถเก็บปลาเก็บเนื้อสัตว์ได้นะคะ จะมีเขียนไว้ที่บนฝาด้านบนเลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะพาลูกค้าทุกคนนะคะ มาดูตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวโชว์อุณหภูมินะคะ ว่าตอนนี้อุณหภูมิในตู้เท่าไหร่แล้ว แล้วก็ตู้แช่ที่เป็น 2 ระบบนะคะ มันก็จะมีตรง cooling เย็นมากเย็นน้อย freezing แข็งมากแข็งน้อยนะคะ ปรับได้ก็คือเป็น 2 ระบบค่ะ แล้วก็ตู้แช่ 2 ระบบไซส์ 31.4 คิวนะคะ มีพร้อมส่งเลย หน้าร้านของเรามีที่กรุงเทพพุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพพุทธมณฑลสาย 3 นนทบุรีซอยวัดพระเงิน แล้วก็กาญจนบุรีร้านเมซินเครื่องเย็นนะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามทางออนไลน์ก่อนก็ได้ที่เบอร์ 063-434-9544 นะคะ หรือทาง LINE ID พิมพ์ตัว at แล้วก็ Modern Cool พิมพ์เล็ก MODERNCOOL นะคะ เดี๋ยวจะพาลูกค้าไปดูตู้รอบๆ แล้วก็ทำสรุปราคาขนาดนะคะ ของตู้แช่ 2 ระบบไซส์ 31.4 คิวไว้ตอนจบของคลิปนี้ค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา เธอบอกว่าไม่ตลกว่าเราเล่นมุกตลาดตามจีบเธอมาสักพักก็ยังไม่เห็นจะสนใจ เธอบอกว่าคำมันห่วย ได้ยินแล้วมันจะป่วย เอาไงกันดีละครับ เธอไม่ประทับหัวใจ ไม่รู้จะทำไงต่อ ไอเรามันรู้ไม่หล่อยังโทรศัพท์ไปหากระกลัวเธอทำเป็น missed call ทักไลน์ก็ไม่ค่อยอ่าน เข้าใจว่าเธอรำคาญ สภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่หันมามอง
อกหักดังปอกอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มตุยเท่ากับการที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไรขึ้นมา เป็นตัวตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงด้านชา ใจเอ้ยทนไม่ไหวอกหักดังปอกอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มตุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยคงเพราะไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลายกแก้วขึ้นมาสาดมันลงคอ
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา